ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ฝันใกล้เป็นจริง อ้วนเตรียมเฮบินลัดฟ้าไปหาภรรยาและลูก หลังจากเกิดโรคระบาดโควิด สิบเก้า แพร่ไปทั่วโลกเกิดผลกระทบในทุกๆเรื่องทั้งสุขภาพ เศรษฐกิจ ปัญหาปากท้องและการใช้ชีวิต ที่ทุกคนต้องยอมรับและปรับการใช้ชีวิตแบบใหม่ให้มากที่สุด รวมไปถึงพระเอกหนุ่มคนนี้ อ้วนรังสิต ตัวอยู่ไทยทำให้ห่างไกลจากแฟนสาวและลูกที่ประเทศเกาหลีใต้ เพราะไม่สามารถบินไปหาได้สำหรับแฟนสาวคนสวยของหนุ่มอ้วนอย่างปาร์คฮยอนซอนหรือมะม่วงตอนนี้กำลังตั้งครรภ์กว่า เจ็ด เดือนแล้ว หลังฝ่ายหญิงบินไปตรวจครรภ์ที่ต่างประเทศ และได้มีการยกเลิกเที่ยวบินกระทันหัน ทำให้พระเอกหนุ่มต้องห่างไกลกับแฟนสาวมาหลายเดือน แต่ก็มีความหวานผ่านโลกออนไลน์ให้เห็นกันตลอด แต่ล่าสุดมีแนวโน้มว่าเหมือนฝันของหนุ่มอ้วนใกล้เป็นจริง เจ้าตัวโพสต์ภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัวโดยเป็นรูปพาสปอร์ตโดยในมือมีวีซ่าประเทศเกาหลีใต้และได้เขียนข้อความระบุว่าฝันใกล้เป็นจริงแล้ว งานนี้นอกจากแฟนๆจะร่วมลุ้นส่งกำลังใจให้แล้วด้านแฟนสาวก็เชียร์ให้รีบมาเร็วๆด้วยนะ